เปิดเปิดหน้าจอค่ะพระอาทิตย์วัชรากร ธรรมรัตน์เปิดหน้าจอค่ะ นะ อ่าก่อนอื่นเลยสวัสดีทุกคนนะคะบ้านใครเสียงดังปิด ไมค์ด้วยจ้าปิดไมค์ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
บ้านใครเสียงดังปิดไมค์นะอ่ะมา เริ่มกันเลย เห็นไหมคะวันนี้เอา ไง ระบบสุริยะ
ครูเขียนจักรวาลไปแล้วด้วยอ่ะครู
เอาเขียนไปเลยไปเลยต่อไปเลยจ้า ก่อนอื่นเลยจะให้ร้องเพลงก่อนมองเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย
หนูมันไม่ค่อยชัดอะครู
อ่าไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยว stop ตรงนี้กัน อ่าเรารู้แล้วว่าเราจะเรียนอะไรเดี๋ยวลองเปิด ตัวนี้ ได้ยินเสียงไหมคะ
ไม่ได้ยินค่ะครูแต่หนูเห็นชื่อว่าเพลงต้นไม้เฉยๆอะครู
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินครูแต่เห็นเพลงต้นไม้
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเพลงไหมคะ
ไม่ได้ยินเห็นรูป
ไม่ได้ยิน
ใครได้ยิน
หนูไม่ได้ยินเลยครู
ไม่ได้ยินใช่ไหม
หนูไม่ได้ยินแต่หนูเห็นรูป
ไม่ได้ยินเลยครูแต่เห็นรูปภาพ
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดเพลงให้ข้างนอก อ่า อันนี้เพลงต้นไม้เนาะเดี๋ยวเพลงนั้นไปไหนละเดี๋ยว
เราก็ต้องเรียนเพลงด้วยเหรอ
อันนี้ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินอยู่
อ่า ร้องตามเลยนะมันจะมีเนื้อขึ้นให้ เพิ่มเสียงไหมคะ
เจ้าที่บ่ต้องไปเล่นอยู่บ้าน
ดิ่งลงไปหลับนี่ก็ หกโมงเป๊ะเขาเข้าส้วมไรพูดป้าป้าแล้ว
เอาใครเสียงไม่ดังเปิด
ดาวฤกษ์
เออ
สวัสดีครับ
เปิดไมค์แล้วก็ร้องตามได้เลยจ้ะ
ในเจอคอคอ
เสียงก็สิดังบ้าง
ครูมิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดฟอง
เสียง
เดินออกมามืด
อืม
ไปกัน
กวาลทำงานมานั้นนานแสนนานสิ่งมีชีวิตหลายชั่วลูกหลานเป็นเวลานานล้านล้านล้านปี โลกเป็นดาวเคราะห์มีสิ่ง
มีสิ่งชีวิต ดวงอาทิตย์เป็นลูกพี่ใหญ่
โลกอังคารถัดไป
สุอังคารถัดไป
พฤหัสใหญ่ต่อไปดาวเสาร์ยูเรนัสถัดไปเนปจู
และดาว ต่อไป ดาวเสาร์ จะได้ได้จู
นไว้ติดฝุ่นนั้นคือพลูโต
ไว้
ถูกคัดออกเพราะความไม่โต ดาวเคราะห์โตรวมเหลือแปดดาว
ล้านสี่ ล้านสี่
อันนี้ครูหมิวส่งไปในไลน์ได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะ เดี๋ยวต้องซ้อมก่อน
ดาวฤกษ์
เรียงเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย
น้อย
ดาว
ทาง
ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกอุกกาบาต
เกิดขึ้นมาพร้อมกันสี่พันหกร้อยล้านปีดวงอาทิตย์นั้นเป็นศูนย์กลาง
เกิดขึ้นมากันสี่พัน ที่
สุริยะสุริยะจักรวาลเป็นโรงงานกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทีมงานทำงานเป็นระบบ
วาน
สุริยะสุริยะจักรวาลทำงานมานั้นนานแสนนานสิ่งมีชีวิตหลายชั่วลูกหลานเป็นเวลานานล้านล้านล้านปี โลกเป็นดาวเคราะห์มีสิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์เป็นลูกพี่ใหญ่ พุธศุกร์โลกอังคารถัดไป พฤหัสใหญ่ต่อไปดาวเสาร์ยูเรนัสถัดไปเนปจูนไม่ติดฝุ่นนั้นคือพลูโต ถูกคัดออกเพราะความไม่โต ดาวเคราะห์โตรวมเหลือแปดดาว
คุณก็มาเขียน หัวเพลงหัวเพลง
โอเค เพลงต้นไม้แล้วเนี่ย อ่า stop แชร์ก่อนนะคะ
เมื่อกี้ใครร้องคะครูเพลงนั้น
อันนี้เป็นเพลงของครูยักษ์ Teacher ที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ อ่านี่
อ๋อ
คุณหมีเฉยครับ
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยเพิ่งเข้ามารายงานตัวด้วยจะได้เช็คชื่อค่ะ
ผมครู
ผมใครล่ะ
อะไรอะโซล่าเหรอ
ธนทัศน์
อ้าวบอกชื่อมา
ธนทัศน์วงละครครับ
พิสิทธิ์
ธนทัศน์
วงละคร วงละครครับ
กับใครเอ่ย กับใครนะ คุณธีรัตน์
พิสิทธิ์
พิสิทธิ์ใช่ไหม อ่าพิสิทธิ์ค่ะ วันนี้คือ
ครูครับระบบโซ ล่าอะไรอะครู
Solar System ค่ะนี่ นี่คือเนื้อหา เอาเต็มเต็มเอามา อย่าเพิ่งเล่นค่ะลูก
เมื่อแล้วใครเล่น ครูแล้วหนูขยายก่อนแป๊บนึงค่อยค่อยเห็นขึ้นหน่อย
อ่าอ่าอ่ามา
ครูมันนี่เกินไป
ใครเปิดอ่ะ อ้าวอ่าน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  มองเห็นอยู่นะเนี่ย
ระบบ
ระบบ
ระบบสุริยะ
สุริยะ
Solar
ซิก
ระบบ
System รายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์
สุริยะ
ระบบสุริยะ
ระบบ
ระบบ
Solar System รายเรียงเต็มไปด้วยดาวเคราะห์
สุริยะ พอ
ดาวเคราะห์น้อยร้อยรวมดาวหาง
น้อยรวม จาก
ช้างช้างเผือกอุกกาบาต
ทาง
บา
เกิดขึ้นมาพร้อมกัน
เกิด
สี่พันหกร้อย ล้านปี ดวง
ดวง
อา
อาทิตย์
อาทิตย์
นั้นเป็นศูนย์กลาง แล้วก็อะไร
สุริยะ
ยะ
จักรวาล
จักรวาล
เป็น
ลมกว้าง
เป็นโรงงานกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทีมงาน
ทีมงานทำงานเป็นระบบ
งานเป็นระบบ สุริยะสุริวะ
จักรวาล
จักรวาล ทำงานงานนั้นนานแสนนาน สิ่งมีชีวิตใช้
ทั่วลูก
เป็นเวลานานล
เป็น
ล้านล้าน้ล้านปี
านปี โลก
เป็นดาว
ดาวเคราะห์มีสิ่งชีวิต
เพราะ สิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ เป็นลูกพี่
เป็น
เป็นลูก
ใหญ่
ใหญ่พุธศุกร์
พุธศุกร์โลกอังคารอาจไป
อังคารถัดไป พฤหัสใหญ่ถัดไปดาว
พฤหัส
เขา เรนัส
ยูเรนัส ถัดไปเนป
เนปจูน
ไม่
ไม่ติด นั้นพลูโต ถูกคัดออกเพราะเป็นความไม่โต
อืม
ดาวเคราะห์โตรวมเหลือแปดดาว
โอเค จากที่เราร้องเนี่ย จากที่เราร้องอะไรเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะคะ
พระอาทิตย์ค่ะ
อ่าดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยเราเรียกมันว่าดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เสร็จแล้วก็จะมีดาวเคราะห์
ทำงาน มากเลยครู
ดาวเคราะห์ อยู่ข้างๆเนี่ยแปดดวงด้วยกัน ดาวดวงแรกชื่อว่าดวงอะไรคะ
ดาวพุธ
ดาวพุธ
อ้าวพุธคือใกล้
ดาวพุธ
พุธคือใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเห็นเล็กๆไหมคะ
ศุกร์ก็ใกล้ค่ะครู
อ้าวดาวดวงแรกคือดาวพุธดวงนี้นะคะ
ดาวศุกร์ก็ใกล้
พุธศุกร์ โลกอังคาร
ศุกร์โลกอังคาร
ไป
ศุกร์อังคารพฤหัส
พฤหัส
พฤหัสใหญ่ถัดไปดาวเสาร์
เสาร์
ยูเรนัส
ยูเรนัสถัดไปเนปจูน
เรา
เนปจูน
ไม่ติดฝุ่นก็คือพลูโตพลูโตจัดมาเป็นดาวอะไรคะ
พลูโต
ดาว
ที่เล็ก
ดาว
เคราะห์แคระ
ที่สุด
เคราะห์
ดาวเคราะห์แคระมีห้าดวงคือหนึ่งซีริสสองพลูโตสาม
สองพลูโต
เฮาเมฮาสาม
สองดาว
เมอา
มาคีมาคี
มาคีมา
มาคี
สี่อีริสห้ากับอะไร
ริส
อิลิ
หนึ่งซีริสสองพลูโตสามเฮาเมอา
สาม
เอา
มาคีมาคีห้า
มา
คีมา
อีริสนี่คือ
อิลิ
ดาวเคราะห์แคระ ส่วนดาวเคราะห์ดาวเคราะห์คือมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ดาวพวกนี้ก็จะ
วงโคจรรอบ
หมุนรอบตัวเองพร้อมกับรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย เพลงที่เรา
ครูดาวอังคารคือจิ๋วมากเลยอะครูแบบดาวพุธกับดาวอังคารคือเล็กสุดเลยอะครู
นี่คือ อันอันนี้คือเขาเทียบขนาดว่ามันเล็กขนาดนี้จริงๆ
ดาวพุธจิ๋ว
เทียบขนาดว่าดาวที่ใหญ่ที่สุดคือดาวอะไรคะ
พฤหัสค่ะ
อ่าดาวพฤหัส ดาวที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือดาวอะไร
ครูครับ
พุธค่ะ
ดาวพุธ ดาวพุธโลกอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ครับ
ลำดับที่
สามครับ
ที่สุดสามค่ะ
ลำดับที่สาม
ลำดับที่สามเห็นไหมคะลำดับที่สาม ดาวที่ไกลที่สุดคือดาวอะไร ดาวเคราะห์ที่ไกลที่สุด
ดาว
เนปจูนครับ
เนปจูนค่ะ
เนปจูนเออ
เนปจูน
ทีนี้ดาวเคราะห์ดาวเคราะห์จะแบ่งแบ่งเป็น
ครูครับ
แบ่งเป็นดาวเคราะห์ชั้นใน ดาวเคราะห์ชั้นในก็คือแบ่งจากโลกนะ โลกแบ่งจากโลก สมมติว่าเราอยู่โลกก็แบ่งจากเราถูกไหมคะ ดาวเคราะห์ชั้นในก็คือพุธกับศุกร์ เป็นดาวเคราะห์หินนะพวกนี้พุธกับศุกร์ ออกมานี่ ออกมา ดาวเคราะห์ชั้นนอกก็จะมีอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูน ยิ่งไกลๆยิ่งไกลออกมาก็จะเป็นดาวเคราะห์แก๊สเสียส่วนใหญ่
ครูครับผมถามอะไรหน่อย
หายใจไม่ออกเลยครูว่า
เป็นดาวเคราะห์แก๊สส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สมารวมตัวกัน
ไม่จักรวาล
ครูครับผมถามเลยหน่อย
กลายเป็นวงแหวน ค่ะ
จักรวาลนี่มันกว้างมากเลยใช่ไหมฮะแล้วโลกเคยสำรวจดาวอะไรมาบ้าง
นี่ไงก็เห็นอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่เท่าที่เห็นอยู่เนี่ย
ไม่ผมแค่ถาม
เนี่ย นี่เห็นไหมเท่าที่เห็น
ครูอยากจะบอกว่าดาวพุธดาวพุธนี่อันตรายที่สุดแล้วครูแล้วมันก็เล็กมาก
อันดาวพุธนี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวไฟแช่แข็งเดี๋ยววันพฤหัสหน้าเราจะได้เรียนลึกลงไปว่าดาวพุธเป็นยังไง ดาวศุกร์เป็นยังไง เราจะได้เรียนลึกลงไป วันนี้เอาแค่ว่าหนึ่ง
ดาวพุธน่าจะเล็กมากๆเลยครู
ต้องท่องหนึ่งต้องร้องเพลงให้ได้ไม่อ่านเนื้อนะคะทำคลิปคือร้องเพลงให้ได้ไม่อ่านเนื้อ ท่องเนื้อให้
ดาวพุธเล็กมากเลยครู
อืม ท่องเนื้อให้ได้ ไหนล่ะ
ต้องร้องภายในวันนี้เลยเหรอครับ
อ่ะ ทำคลิปไง วันนี้ต้องทำคลิปส่ง จะดึกจะดื่นแค่ไหนก็ไม่ต้องท่องให้ได้อะเพลงนั้นต้องท่องให้ได้ อ่าระบบสุริยะ
ขอขอเอาเนื้อท่านมาอ่านด้วยเดี๋ยวไหมอะครู
ที่เป็นศูนย์กลาง อะไร เนี่ยตอนนี้ก็ท่องเนื้อ
คือ
เดี๋ยวจะให้งานไป เดี๋ยวจะขึ้นงานให้ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ฟังไหมเพลงอีกอีกรอบหนึ่งไหมคะ
ครูต้องลองทั้ง
ฟังอีกรอบก็ได้
ฟังเพลงอีกรอบหนึ่งไหมคะ หรือว่าจะไปฟังเอง
ฟังครับ
ฟัง
ฟัง
ครับแล้ว
อีก
อ่าฟัง
ก็ลอง
อ่าฟังอีกรอบหนึ่ง
ฟังอีกรอบครับ
ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะ
ค่ะลองทำได้ไหมคะ ลองตามได้ไหมคะ
ร้องตามได้จ้า
ครูไม่เห็นรูปภาพเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะแชร์นี่ให้
เออ
นี่ไง
แป๊บหนึ่งนะคะหาก่อน
ครูไม่เห็นภาพ
เอา
ระบบสุริยะโซลาร์ซิส
แล้วแล้วมันเป็นระบบสุริยะหมายถึงอันเนี้ย
สายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ระบบ
ดาวฤกษ์
สุริยะโซลาร์ซิสเต็ม
ระบบสุริยะ
มองเห็นไหมคะ
สายเรียงเต็มไปด้วยดาวเคราะห์
ดาวเต็มไปด้วยดาวเคราะห์
ดาวละน้อยร้อย
ดาวเคราะห์
ดาวหางทางช้างเผือก ดาว
บ้าบา
เกิดมาพร้อมกันสี่พันหกร้อยล้านปีดวงอาทิตย์นั้นเป็นศูนย์กลาง สุริยะสุริยะจักรวาลเป็นโรงงานกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทีมงานทำงานเป็นระบบ
กว้างใหญ่ไพศาล เป็นทีมงานทำงานเป็นระบบ
สุริยะสุริยะจักรวาลทำงานมานั้นนานแสนนานสิ่งมีชีวิต
สุริยะ
มีชีวิต
หลายชั่วลูกหลาน
ด้วย
เป็นเวลานานล้าน
เวลา
ปี โลกเป็นดาวเคราะห์มีสิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์เป็นลูกที่ใหญ่
ใจ
โลกอังคารถัดไปพฤหัสใหญ่ต่อไปดาวเสาร์ยูเรนัสถัดไปเนปจูนไว้ติดฝุ่นนั้นคือพลูโต ถูกคัดออกเพราะความไม่โต ดาวเคราะห์โตรวมเหลือแปดดาว
โต ก็
ไอคนที่ปิดวิดีโอหมายความว่ายังไงลูก จะไปซ้อมเองใช่ไหมคะ คนปิดวิดีโอนี่จะซ้อมเองใช่ไหมคะ
คุณหนูคะ แล้วถ้าเราเวลาร้องส่งคลิปมาเราขอครูเนื้อร้องได้ไหมคะคุณหนู
อะไรนะ
ถ้าเราถ้าเรา ร้องอันนั้นเราต้องขอดูโจทย์ที่มันเป็นเนื้อร้องถูกไหมคะครูเพราะว่ามันมันจำไม่ได้
บอกให้ท่องไงลูก ต้องท่องให้ได้
ครูเหมียวค่ะ อันนี้สอบใช่ไหมคะ
ค่ะทำคลิปส่งค่ะ ต้องท่องให้ได้ทำคลิปร้องเพลงส่งนะคะ
ให้เดินดัง
ถ้าดู
ค่ะ
ขนาดอะไรไม่ได้เลยครูดูเนื้อเพลงไม่ได้ครู
ช้าง
เออ
กระบาด
หนูจะร้องหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้ แต่ต้องท่องต้องท่องให้ได้
ขอ
ต้องดู
ยะจักรวาลทำงานมานั้น
โบ๊ททำดีๆลูก
สุริยะ จักรวาลทำงาน นานนานแสนนาน สิ่งมีชีวิต ก็ลูกหลานเป็นเวลานานนานล้านล้านปี
เดี๋ยวจะส่งเป็นลิงก์ให้ แล้วก็ส่งส่งคำสั่งให้ส่งเนื้อให้นะคะ
ดวงอาทิตย์เป็นที่ใหญ่ ตอนถัดไป พฤหัสออก โต ไปเนปจูนไม่ติดฝุ่น คือภู ถูกคัดออกเพราะความไม่โตดาวเคราะห์โตรวม
คุณพอดคุณพอดปิดวิดีโอแล้วไปทำอะไรลูก
น้องมิวทำ
สองวันร้องได้
โอเค โอเคไหมคะ อ่ะพอได้ไหมสั่งอีกรอบหนึ่งนะ งานก็คือหนึ่ง
ต้องครับ
ไปฝึกร้องให้คล่องปาก พอคล่องแล้วทำอย่างไรคะ อัดคลิปส่งครู
ถ่ายคลิปส่งไป
ห้ามดูเนื้อ สิ่งสำคัญที่ครูต้องการคือหนูต้องท่องตัวนี้ให้ได้แค่นั้นเองค่ะ ต้องท่องให้ได้ หรือใช้เพลงเป็นสื่อคะ
วันนี้ไม่มีเขียนเหรอ
ไม่มีเขียน เนี่ยหนูอยากจดเนื้อเพลงหนูก็ต้องจดไปท่องเอา
ท่องอันนี้ให้ได้ก่อนเถอะ
อืม
พี่เล็ก คุณหมิวครับถ่ายรูปใหม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไม่มี มาเปิดหน้าจอ เดี๋ยวเอาหน้าแรกก่อนนะ มีอยู่สองหน้านะ เอาหน้าแรกหน่อยนะโผล่หน้ามาคนหน้าแรกหนึ่งสองสาม อืม เดี๋ยวคนเราคนหน้าสองรอก่อนนะจ๊ะ มันมีอยู่สองหน้า <laughs> แป๊บหนึ่ง ต่อไปคนหน้าที่สองมาอาจจะได้หน้าเก่ามาบ้างนะหนึ่งสองสาม อ่า โอเค
ไม่ต้องเขียนใช่ไหมแต่ถ้าอยากเขียนก็เขียนเองใช่ไหม
เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้โอเคไหม
อ่านได้
ครับ
เดี๋ยวอันดับแรกจะส่งเนื้อเพลงไปให้ก่อนแล้วก็จะหาลิงก์ส่งให้เสร็จแล้วคำสั่งจะส่งไปอีกรอบนึงว่าทำอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าโอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่าคนที่เข้าก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างห้ามอ่าน เวลาร้องคือไม่ให้ดู สิ่งสำคัญที่ครูอยากได้ก็คือหนูต้องท่องให้ได้ ให้ขึ้นใจแค่นั้นเอง มีเพลงให้มีอะไรให้โอเคไหมคะ
ครับผมร้องได้แค่บางส่วนเอง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ฝึกค่ะเดี๋ยวครูส่งลิงก์เพลงให้นะคะกำลังใกล้จะหมดเวลาพอดีวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มีงานแค่ร้องเพลงอัดไปส่งใช่ไหม
ฟัง